สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่ะมีไม้แล้วก็จะบ่ได้โกงข้อนะบัดนี้เนาะนะครับมื้อนี้นะครับหลังจากเสร็จธุระป้าปังแล้วจะได้มาพ่อพี่พ่อน้องเนาะนะครับ ย่างเข้าหน้าฝนแล้วพี่น้องบัดนี้นะครับดินมีความชื้น นะครับนอกจากที่จะตามมากก็ความชื้นเช่นพวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆแล้ว อ่าตัวรำคาญตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งที่สร้างความเสียหายและสร้างความรำคาญให้กับพี่น้องเกษตรกรเฮาและกับพี่น้องทั่วๆไปนั่นก็คือ มดแดงพี่น้อง <coughs> นะครับโดยเฉพาะมดแดงไฟพี่น้องหรือมดคันไฟนะครับมดแดงไฟมดคันไฟหรือมดแดงทรายบ้านเฮาเอิ้น บางคนก็เอิ้นมดแดงทรายเนื่องจากว่าขุยของเขานะครับมันจะเป็นเม็ดคล้ายๆกับทรายและมันก็มักจะอยู่น้ำดินทรายน้ำดินทรายซุ่มๆมันมักพี่น้องเอิ้นว่ามดแดงไฟหรือมดแดงทรายนะครับซึ่งเป็นมดที่มีพิษด้วยพี่น้องเด้อ นะครับบางคนแพ้ถึงกับจะผุพองป่วย นะครับมีสิทธิ์ตายได้พวกนี้เนาะพี่น้องเนาะถือกัดคักๆหน่อย นะครับมดแดงไฟโดยเฉพาะมันมักจะไปอยู่น้ำยอดผักเข้ามาไปจ่อดอกผักเช่นดอกมะบวบนะครับดอกผักอีตู ดอกมะเขือเทศเฮ้ยดอกพืชผักต่างๆล่ะที่กำลังแตกยอดอ่อนเนี่ยเพิ่นจะมักขึ้นไปอยู่หันดอก โดยเฉพาะต้นมะพริกเขาเนาะพี่น้องเนาะกำลังงาม สีดฮอร์โมนสีดปุ๋ยมาดีๆมดแดงไฟไปเมี่ยนเรากูดของยองเขา นะครับมื้อนี้ก็เลยสิหาวิธีกำจัดมดคันไฟมาฝากพี่ฝากน้องนะครับซึ่ง ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับขวัญใจชาวทุ่งได้นำเสนอเกี่ยวกับการนำน้ำมันพืชที่ใช้แล้วมาล่อน้องพี่น้องเนาะ มาล่อมดแดงไฟให้มันลงมากินน้ำมันเก่าแล้วก็ตายนะครับมื้อนี้ มันก็มีวัตถุดิบหลายๆตัวที่สามารถกำจัดมดคันไฟได้ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่อยู่ในครัวเรือนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับอันแรกนะครับที่พี่น้องเฮามีสามารถกำจัดมดคันไฟนั่นก็คือ ผงซักผ้าพี่น้องหรือหูจักกันดีแนะนำแฟบนั่นนะยี่ห้อหยังกะยาดสิเอิ้นว่าแฟบโลดแฟบซักผ้าบ่ว่า อาจเป็นอาจจะเป็นยี่ห้ออื่นแต่ว่า เป็นที่คุ้นเคยกันก็คือแฟบเนาะพี่น้องเนาะผงซักผ้านั่นเองพี่น้องนะครับก็สามารถกำจัดมดได้เนื่องจากว่ามันขิว ขิวแห้งฉุนนะครับแล้วก็มีความเป็นพิษพร้อม นะครับเป็นด่างอย่างแรกเนาะพี่น้องเนาะต่อมานะครับน้ำมันพืชเก่าที่ใส่ทอดแปดเถียวเก้าเถียวแล้วจน ดำปื้อๆเก่าเท่าได้แห่งดีพี่น้องมันจะมีความหนืดความเหนียวนะครับอันนี้ ทอด ไอ้นั่นทอดไข่เมื่อเช้านี่เอามาเลยเพราะว่าของเก่าเอาไปล่อมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็แล้วมาให้พี่น้องเมื่อที่กินเก่ากว่านี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อน้ำมันพืชเก่า แล้วก็ตัวที่สามนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ตัวใหม่เนาะพี่น้องบางท่านก็อาจจะ เคยใส่แล้วละบางท่านอาจจะบ่ทันเคยนั่นก็คือ เอลัม เอลัม แม่ยังแม่ใหญ่ว่าแม่ยังเลยเอลัมเอลัมมันจะ หมอลำเหมือนแม่ยังแต่อาลัมก็คือหินส้มนะกันภาษาอีสานว่าหินส้มนะครับ หรือสารส้มนั่นเองนะพี่น้องเนาะนะครับ สารส้มนะครับอืมนะครับสามสิบบาทพี่น้องห่อผมง่ายหนึ่งนะครับเป็นก้อนแข็งๆเป็นพึก นะครับ สามตัวนี้นะครับสามารถกำจัดมดคันไฟได้นะครับนอกจากสามตัวที่ก้าวมาแล้วก็ยังมีอันอื่นๆอีกที่สามารถได้เช่น น้ำส้มสายชูน้ำพี่น้องเนาะสมจิ้วเท่หดนี่ แสบจิ้วเข้าไปเลยหดกองยองเสร็จ นะครับเปลือกไข่เผาไฟ <coughs> อ่ะหลังจากเขากินเอาไข่ไปแล้วเหลือแต่เปลือกมันเผาไฟให้มันดำๆพี่น้องมันขิว กินแห้งนะครับมันสิทนกินบ่ได้มันก็สิหนีไปเนาะพี่น้องเนาะ แป้งหอมเย็น อาบน้ำแล้วมันไม่ท่าเย็นสวยๆนะครับพี่น้องมดมันบ่มักแน่มันมักแต่คนนั่น มันแม่นไปท่าแป้งเย็นนี่มันละนอนขาขึ้นห่างเสยบ่แม่นเด้พี่น้อง มันถือกินจังซั่นมันก็หนีนะครับก็บ่ถึงกับขาเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นว่าไร นอกจากแป้งเย็นแล้วก็น้ำมันกัดอันนี้หายากแล้วพี่น้องนะครับบ่แนะนำดอกหายากแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันเครื่องเก่า ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถมอไซค์ก็อย่าให้เขาเอาทิมตรงมาเลยนะครับขวัญใจชาวทุ่งใส่น้ำมันเครื่องเก่า กับขาโต๊ะขาเตียงเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะขากล้องจิ้งหรีดนะครับขวัญใจชาวทุ่งได้ใส่น้ำมันเครื่องเก่า ใส่นะไปในหันเนาะเพื่อป้องกันมดนะเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง ครับได้ใส่น้ำมันเครื่องเก่าเนาะลงไปใส่หนีเลย นะครับเทลงไปใส่หนีเพื่อบ่ให้มดมาขึ้นคอกจิ้งหรีดเท่านั้นพี่น้องเห็นบ่ล่ะ นี่ครับน้ำมันดำๆนี่ครับน้ำมันเครื่องเก่าหรือผู้เฒ่าเก่าบ้านสมัยเก่าเอิ้นว่าน้ำมันล้อ เนื่องจากว่าล้อกับเกียนนี่ครับจุดหมุนต่างๆนะครับมองเผามองยังมันเข้าเจ้าสิใส่น้ำมันดำๆนี่เนาะนะครับ ใส่น้ำมันดำๆนี่เพื่อให้มันลดแรงเสียดทานให้มันมอนนะบ้านเขาเอิ้นว่าให้มันมอนให้มันลื่น น้ำมันเครื่องเก่าแต่น้ำมันล้อก็เอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับอย่าไปสับสนกันกับซีอิ๊วดำนะพี่น้องนะที่ใส่กับก๋วยเตี๋ยว นะครับผู้ลางคนไปเห็นเขาเอาซีอิ๊วดำมาให้ใส่ก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าโหมาเอาน้ำมันล้อมาให้กูใส่ก๋วยเตี๋ยวแต่บ่แม่นพี่น้อง นะครับอันนั้นซีอิ๊วดำเนาะกับน้ำตาลนะครับ นี่นะครับสามารถใส่ป้องกันมดแมงได้นะครับเอามาลงใส่ขา ตู้ขากล้องจิ้งหรีดทั้งสิ้นนะครับพี่น้อง นะครับนอกจากน้ำมันเครื่องเก่าแล้วที่ใส่เยื่อหันกะมี น้ำดองผลไม้ น้ำดองมะม่วงนะพี่น้องเนาะสมๆเข้มๆบูดๆอีกต่างหากละกันนะครับก็สามารถไล่ได้นะครับ สุดท้าย อันที่ว่ามาบดนี่ยังบ่ยอมหนีอยู่มึน หรือมันมีภูมิต้านทานหรือเป็นซุปเปอร์มด นะครับพี่น้องมดเก่งเนาะ นะครับก็จำเป็นต้องเพิ่งสารเคมีแล้ววะนี่นะครับ ซึ่งก็มีหลายตัวนะพี่น้องเนาะบ่เอ่ยซื้อนะครับ ที่มีขายตามท้องตลาดสารเคมีต่างๆกำจัดมดนะพี่น้องเนาะ เทใส่สักแงกๆๆเซ็ตนะครับ แต่กับบ่แนะนำปานใดเพราะว่ามันเป็นพิษนะครับนอกจากมดตายแล้วคนก็อาจจะตายนํ นะครับมื้อนี้นะครับขวัญใจชาวทุ่งได้เตรียมมาไว้สามอย่างนะครับเพื่อมาทดสอบว่า อ่ามดจะตายบ่หรือมดจะหนีบ่นะครับขวัญใจชาวทุ่งได้เตรียม ผงซักผ้าเนาะพี่น้องเนาะเอาเอา ผงซักผ้าส่วนหนึ่งลงใส่น้ำนี่แหละพี่น้องนะครับ แล้วเขาก็จะไปเทลงขวยมด อ่ะมีหน่อยใส่หน่อยมีหลายใส่หลายได้พี่น้องได้เข้มข้นจะได้ก็แห้งดีและแห้งหนีเร็ว นะครับพี่น้องผงซักฟอกประมาณหนึ่งช้อนนะครับ ขยาว เกิดฟองฟูแล้ว ต่อมา น้ำมันพืชเก่านะครับก็เฮาบ่ต้องผสมหยังเพียงแต่ว่าเฮาหาขวดปากกว้างๆเจ้าน้อยเนาะพี่น้องเนาะให้มดมันแล่นเข้าสะดวก นะครับเทน้ำมันพืชเก่าลงไป นะครับแล้วก็เอาไปนอนไว้ นะครับเอาไปนอนไว้ใต้ต้นไม้ใต้ต้นมะพริกมะเขือเฮาที่มีมดขึ้นไปอยู่เทิง สำหรับน้ำมันพืชเก่าพี่น้องนะครับ มันจะเป็นตัวล่อล่อมด ลงจากยอดผักของเฮานะครับลงจากยอดมะพริกลงจากยอดมะเขือ มดมันขึ้นไปจ่อน้ำหวานอยู่เทิงยอดมะพริกอาจจะไปกินเพี้ยกินหยังก็แล้วแต่ละเมื่อมันถือกินหอมๆของน้ำมันพืชเก่าที่เฮาใส่ทอดปลาทอดหมู มันก็จะปาจากยอดมะพริกพุ่นละลงมาพี่บัดนี้ยอดมะพริกเฮาก็จะบ่มีมดนะครับนี่คือตัวนี้นะนี่คือลักษณะวัตถุประสงค์สินะครับผู้บางคนเขามาคอมเมนต์เขาจะสะท้วงว่าอ้ายมันบ่ตายเบิดหั่งดอกว่าซั่นเด้อ มันก็ยังอยู่ในดินคือเก่าล่ะเอาอยู่ในดินเขาจังหาวิธีกำจัดแบบอื่น นะครับต่อมาก็สารส้มเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สารส้มหรืออาลัมนะครับใส่ลงไปเลย น้ำขนาดหกลิตรเอ้ยหกร้อยซีซีนะครับเครื่องลิตรก็ใส่เข้าไปประมาณเครื่องซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับสารส้มนะครับนอกจากจะมีคุณสมบัติในการเฮ็ดให้น้ำตกตะกอนเนื่องจากว่าผลึกของสารส้มจะไปจับตัวกันครับเป็น สาร แขวนลอยที่ละลายอยู่ในน้ำนะครับเฮ็ดให้มีน้ำหนักเกิดขึ้นครับน้ำจังตกตะกอนน้ำจังใส นะครับเฮาบ่เฮ็ดน้ำใสมื้อนี้เฮาจะมาเมียนมดเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะมดแดงไฟ กัดหมองได้ก็โป กัดปากปากโป กัดโป <laughs> ครับอ่าเดี๋ยวคนจะชอบทงเห็นไปย่างหาขวยมดเพิ่งจะเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วจะไปใส่มดน้ำกันมันสิหนีบ่ให้มันสิตายบ่ ฮะเห็นขวยมดแล้วพี่น้อง นะครับเศร้าทุ่งเห็นขวยมดแล้วปะเอาน้ำผงซักฟอกไปเมียนมันซะก่อนทีแรก นะครับแล้วก็มาถามเบิ่งว่ามันสิหนีบ่มันสิตายบ่มันสิจังได นะครับ นี่น้ำผงซักฟอกน้ำพี่น้องเนาะในอัตราค่อนข้างจะเข้มข้นจักหน่อย บางท่านก็ใส่สเปรย์สีดก็ได้ที่พี่น้องนะครับใส่สปอกกี้สีดฟุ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 ด นะครับบางท่านก็ ขันมีบ่หลายจุดเช่นไว้มีจุดใหญ่ๆสิ เฮาก็ เทหดเลยอ่ะนี่คนใจชอบถูกจะเทหดเลยนี่พี่น้องนี่ นี่ครับวุ่นๆนี่นี่ละอ่ะลงไปนี่ นะครับนี่ นี่พี่น้อง นะครับคือว่าจะบ่เหลือดอกมั้งเสร็จ นะครับนี่วิธี กำจัดมด นั่นพี่น้องเนาะมดคันไฟ นะผมยังยังอีกอยู่ เนี่ย นี่คือลักษณะนี้นะครับมันจะซึมลงดินสามารถกำจัดถึงต้นตอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะนานตายเลยพี่น้อง นี่ครับนี่นี่นี่ เห็นบ่ล่ะ อยู่ทางใดล่ะกล้องอยู่ทางใดล่ะ อยู่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับนี่ หมองมือคนจะสะทุงซี่นี่เซ็ตแกเดีย อ่ะได้ผลพี่น้องน้ำผงซักฟอกสามารถกำจัดมดได้ผลตายค่าเตียวคนตายค่าที อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำส้มสายชูต่อ อ่ะน้ำผงซักฟอกตายก็มองเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่ามันเข้มข้นนะครับ เดี๋ยวไปหาควยมดเอกแล้วฮะจะมาลองกับอัน สารส้มบ่นี่เนาะพี่น้องเนาะใช่ล่ะ ลองกับน้ำสารส้มลงบ่อ๋อมันบ่ทันละลายอยู่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวขายเจ้าให้มันละลายเจ้าหน่อยก่อนสินะ อ่ะนะ ถ่ายผู้เดียวพี่น้องรับสมัครมือกล้องเด้อค่าตัวสองร้อย เอาอยากเขย่ามือกล้องโอ้ยเขย่ามือกล้องบ่ <laughs> เขย่าให้สารส้มจังหน่อยพี่น้อง <laughs> บอกเรื่องมือกล้องไปแล้วมือกล้องเขย่ามือกล้องพะนะ อ่ะครับให้มันให้สารสมละลายก่อนนะพี่น้องเนาะ <laughs> มากัดคนแล้วบัด เอาสมจิ้วเลยไปบัดไปหาควายมดพี่น้อง มันบ่มันอยู่นี่ใช่บ่ อ่ะเจอแล้วครับพี่น้องควายมดแดงไฟนะครับ เขาจะชอบทุ่งยางหาอ้อมบ้านเนื่องจากว่าถือกำจัดอยู่เรื่อยมันระบบมีเนาะนี่ครับนี่ เดี๋ยวเขาจะชอบทุ่งจะเทน้ำสมลงไป เทน้ำหินสมน้ำสารสมลงไปนะครับพี่น้อง นี่ละผู้บางท่านก็มีหน่อยก็สีเอา นะครับ นี่นะครับ น้ำสารส้ม นะครับพี่น้องมันก็จะซึมลงไปลักษณะนี้ จะตายเบิดห้างเลยพี่น้องเด้อเพราะว่า มันจะลงไปถึงห้างถึงมองเขาอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่นะครับ บ่ต้องบ่ต้องประหยัดพี่น้องนะว่าสามสิบบาทได้ห่อห้าหัวนี่ ห่อซ้ำหัวนี่ฉะนั้นบ่ต้องย่านเปลือง นะครับนี่นะครับมันมาอยู่นับจังสี่ละนะครับเดี๋ยวมันก็ไปจอพักจอยังเฮา นะครับกำจัดเลยนี่ นะครับพี่น้องนี่เด้ โอ้ยขึ้นยางเสืออยู่เหรอ เอาไม่ก็ดู นะครับก็อาจจะบ่ตายทันทีทันใดเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะสวอยซะก่อน นี่ครับพี่น้องยางงอมๆอยู่นี่ ยังยางเสืออยู่นี่พี่น้อง ใส่บ่เข้มข้นบ่ อ่ะผู้บางท่านก็อาจจะบดเป็นผงห้อยเลยก็ได้พี่น้องเนาะ นะครับห้อยแล้วก็จังหดน้ำตามก็ได้นะครับ แต่ยังมึนอยู่ก็ ห้อยเป็นผงไปเลยเนี่ยคนจะสะทุง ละลายน้ำแล้วก็หดนะครับ ลักษณะนี้จะตายตายจนหอด หอดห้างเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คือเนี่ยนั่นน่ะซักได้ได้ได้แล้ว มันตายน้ำบ่มันตายสารสมนานพี่น้องมิดอิมซิม นะครับเรียบร้อยพี่น้องตายขึ้นกันนะครับแต่หดในปริมาณที่เข้มข้นในจักหน่อย นะครับนั่นคือสารส้มเนาะละลายน้ำกำจัดมดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำมันเก่าบ่เนี่ยน้ำมันเก่านี่ใส่บ่ยากพี่น้องเพื่อแต่เอาไปวางไว้ใต้ต้นไม้ใต้กระถางผักใต้หยังก็แล้วแต่ละที่ที่มีมดขึ้นนะครับมันจะหนีลงจากต้นพืชของเฮามาจ่อน้ำมันแทนแทนที่จะไปเจาะยอดบักพริกเจาะยอดมะเขือ มันก็จะมาเจาะน้ำมันเก่าเมื่อมาเจาะปั๊บแล้วบัดน้ำมันเก่าสิมีความเหนียวความหนืดที่แล้วพี่น้องนะครับมันจะตายมันจะไปบ่เป็นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะเฮาจะเอาไปวาง ครับสำหรับน้ำมันเก่าเนาะเฮาก็มาว่างไว้ต้นไม้เลยไว้ใต้ต้นไม้นะครับพี่น้องเดี๋ยวมันจะลงจากยอดไม้มาขึ้นเองนะครับเพราะว่ามันมันจะหอมกินอยู่แล้วเออ มันจะหอมกินอยู่แล้วเดี๋ยวมันลงจากยอดไม้มันจะมาจ่อเองนะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวอันนี้ต้องอาศัยมือสองมือพอละจังสิได้มาเบิ่งเนาะพี่น้อง นะครับ เอาพี่น้องจาก คลิป ตั้งแต่วิดีโอตั้งแต่ต้นมานะครับก็ได้บอกเล่าเก้าสิบเกี่ยวกับการกำจัดมดคันไฟ ที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรและก็สร้างความรำคาญนะพี่น้องเนาะนะครับ ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับแล้วแต่ไผสิเลือกใส่วิธีใดเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามสะดวกนะครับ บางท่านก็ นี่พี่น้องสามสิบบาทก็จังหลายเด้ นะครับบดเป็นผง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 ไปห้อยตรงมดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะถ้า ถ้าสมมติว่าเขาเห็นขวยใหญ่ห้างใหญ่มันก็สามารถโรยได้เลยพี่น้องนะครับบดเป็นผงโรยโรยโรยนะครับก็จะสามารถขาได้ นะครับอีกอันนึงน้ำผงซักพอกเบิดแล้ว โอ้ยังบ่ทันเบิด ครับน้ำผงซักฟอกนี่ก็ตายท่านตาเนาะพี่น้องเนาะ ผสมสีเข้มๆจังหน่อยสีดพ่นก็ได้นะครับหรือจะเทหด ลงไปในหู้ในห้างของเขาเลยก็เฮ็ดให้ตายได้คือกัน ส่วนน้ำมันพืชเก่าน้ำมันพืชที่ใส่ทอดเก่านะครับพี่น้องเขาก็สามารถเอามาล่อ ล่อมดให้ลงจากยอดผัก ให้ลงจากยอดไม้ของเขาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเอา คนใจชาวทุ่งได้นำมาสองสามอย่างนะครับวิธีกำจัดมดคันไฟในพื้นที่หน้าฝน นะพี่น้องเนาะนะครับคือว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องจังหน่อยหรือท่านใดที่มี กรรมวิธีเทคนิคดีกว่านี้นะครับจะนำเสนอหรือแนะนำมาก็จะถือว่า เป็นพระคุณอย่างสูงเนาะพี่น้องเนาะนะครับได้มา บอกเล่าเก้าสิบสิ่งดีๆมีประโยชน์นะครับแบ่งปันกันไปนะพี่น้องนะครับว่าสูตรของชาวทุ่งบ่ทอได้แล้วของข่อยพี่สุดยอดกว่าซั่นว่าก็แชร์มาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะได้นำเสนอต่อไป หรือท่านใดอยากใจคนใจชาวทุ่งนำเสนอคลิปเกี่ยวกับหยังก็ แนะนำมาพี่น้องถ้าหากบ่เกินความสามารถ ก็สินำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับ ถ้าอันใดจนเกินความสามารถจนเกินไปเฮ็ดนำบ่เป็นนี่ก็จำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ลองสกัดธาตุอาหารพืชมาให้ดูหน่อยสิอยากดูหน้าตาของ เอ็น พี เค จังว่ามันก็แล้วแต่ละสกัดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเฮ็ดบ่เป็นละเครื่องไม้เครื่องมือก็ได้ <laughs> นะครับเอาไอ้นี่ละภูมิปัญญาชาวบ้านชาวบ้านเฮาที่คิดว่า อ่านำสิ่งละอันพันละหน่อยมาใส่ให้เกิดประโยชน์ซึ่งเฮาหาได้ในชีวิตประจำวันมีอยู่รอบตัวเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเช่นกันกับจัดมดเนี่ยผงซักผ้าก็มีอยู่ทุกเฮือน น้ำส้มสายชูก็มีอยู่แทบทุกเฮือน สารส้มนี่ก็หาซื้อใส่ก็ได้นะครับพี่น้อง แต่จะไปหาซื้อน้ำร้านขายก๋วยเตี๋ยวด้วยล่ะนะครับน้ำมันเครื่องเก่ากับร้านซ่อมรถเนาะพี่น้องเนาะนะครับหามาอ่าครับเอามาใส่เป็นประโยชน์นะครับ แต่ทางนั้นท่านี้ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมีโทษก็จะเออเมื่อมีประโยชน์ก็จะมีโทษฉะนั้นการใช้แต่ละอย่างก็ให้ระมัดระวังเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้คลิปหน้ามีหยังจะฝากกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับ ฮ้อนพี่น้องพี่น้องฮ้อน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  นะครับหนาบ่แกงบ่ไข่มือหนางี้หนายิงไม่ได้บ่ บ่ถึงเลขบ่